สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันวันนี้จะมาเล่นเกมชื่อ Rune สามสี่ ดี แอลอี
คือ
มันอ่านว่าอะไรวะ
อาสามสี่อาสามสี่รถไป
ไม่ใช่รถให้มันจะให้เราเลือกไว้ว่า เออ character ไหนที่ popularity ใน Rune สามสี่ ไม่รู้ว่า อาร์ สามสี่ ตัวไหนเยอะกว่าตัวนั้นก็ชนะไปยังไงล่ะ
กูว่ากูว่าตัวซ้ายกูว่าตัวซ้ายมึงดูดิมันแบบมันดูไร้มลทินมากเลยด้วย เชื่อกูดิ
แล้วเรามาพูด
ตัวซ้ายเชื่อไหม
challenge วันนี้ก่อนเห็นไหม มันมี
เออ
Streak
มันคืออะไรแบบชนะแต้มอ่ะไม่มีแต้ม
ต่อกันชนะติดต่อกัน ก็คือ แล้ววันนี้จะภารกิจเราคือเอาสัก ยี่สิบ streak แล้วกัน เออ ไม่ยากหรอก เราใช้กลิ่น
โอ้โห
<laughs>
<laughs> มันแพ้ได้ยังไงวะ มึงมึงมึงเราเคยเป็นชื่ออะไรชื่อแบบเอออันแรกเลยกูว่าอันแรกไอ้เหี้ยนี่ตัวเดียวเลยนะมึง
โอ้โห แค่แค่ในอนิเมะก็เยอะแล้วไอ้เหี้ย
แค่กินอาหารก็พลาดหลุดเลยไอ้น้องเซลเซลกูไม่ได้ตื่นเลยไม่กิน
เสื้อกูไม่ตื่นเนี่ยเสื้อผ้าขาดหมดเลย
เอ เอาดิ
โอเค
เอ้า เถียงนิดเดียวเอง
จังก็ควีนวัดจากความหน้าตอกนะดูดิแบบน่าจะตอกเยอะมีซิกแพคขึ้นเลย
เอ้ย แต่กูว่าทางซ้ายมันน่าเออทางขวามันดูโหดเหี้ยมออกมาคิดนะ
ไอ้เหี้ยไม่แบบบางคนแม่งชอบแบบซาดิสไง
อันนี้ฟังเกินไป
อันนี้น่าจะมีไม่ถึงพันงั้นเอานาคิริ อ้าว
เป็ด แต่กูว่าทางซ้ายน่าเสียบกว่านะไอ้เหี้ยแบบตื่นตอนเช้าอะมึงตื่นมามึงมีโอกาสได้ไข่เป็ดกินด้วยนะเว้ยตัวก็ตกเมตา
เฮ้ย
ไบโอช็อคเอ้ยมัน
กูแบบว่ากูคิดก่อนว่าไบโอช็อคมันมีอะไรน่าต่อกูจินตนาการออกแล้วว่าคนวาดแม่งคิดอะไรอยู่
เหี้ยแบบมึงไอ้ไอ้มึงมีเฟรนดี้ไอ้เป้งเป้งไอ้ พวกไบโอช็อคหมดเลย
เฮ้ยเชี่ย
ทางซ้ายมึง basic เกินไปเว้ย ไอ้เหี้ยอัตลักษณ์ที่ต้องฉีกเสื้อผ้าตัวเองแล้วเอากลิ่นออกมาเพื่อนเออไอ้เหี้ยตอนแกปากวิลเลอร์แกฉีกแกแกฉีกไอ้เหี้ยผ้าบางๆออกมาแล้วให้กลิ่นออก
มึงคิดว่าตัวไหน
แต่มันธรรมดาเกินไปมันจะทางซ้ายมันจะแบบดูแบบนี่เข้มข้นหน่อยเว้ย ดูยี่ว่ะ
พวกกูชอบแบบเคร่ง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 
เออ
เคร่งเคร่งเคร่ง
สู้ไม่ได้หรอกเออสู้ไม่ได้หรอกน้องเฮ้ย กู
ไอตัวนี้เด็ดกูเลือกเลยเหี้ยกูไม่เลือกอะไรเลือกนี่เลย
กูว่าทางขวาว่ะ กูไม่รู้ดิกูว่ากระต่ายมันก็เป็นสัตว์ที่ออกลูกบ่อยอยู่แล้วนะก็อาจจะอืม
ชอบมันซ้ายว่ะ
อืม
เล่นฮิวแบบรวมทุกภาคอะมั้ง
อ๋อเออเอาดิ
แต่แต่แต่กูว่าแค่เฉพาะภาคนี้กูว่ามันกำลังมีเพิ่มเรื่อยๆแล้วเว้ย
แต่กูว่าไอ้แค่แค่แค่นางพยาบาลมันก็เยอะแล้วนะเว้ย
คือแค่นางพยาบาลก็เยอะแล้วนะ น้องกระต่าย เราจะสู้อะไรกับ
มันธรรมดาไป
ฮินาโกะไอ้ฮินาโกะ
ไม่มึงเอามึงเอาเด็กไปกูขอนางพยาบาล เอ้ยอายากะเยอะกว่าจำได้
เล่นจนจำได้แล้วเนี่ย
Meanwhile.
โหเกมมาใหม่เกมหนึ่งชนะ
ชนะ เฉือนเนี่ยหน่อยเดียวเฮ้ย
กูไม่เข้าใจเว้ยแบบ
มึง เป็นพวก furry วะเพื่อนถ้ามึงเป็นพวก furry มึงเลือกทางขวาเลย
แม่ง
คนยุบยับทั้งตัว
ชัยชนะ ชัยชนะกับศักดิ์ศรี
ตอนต่อไปจะร้องเอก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 แล้ววะ
เอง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  เอา
ทางขวานี่มึงว่ามันจะเปลี่ยนรูปร่างแล้ว
ต่อต่ออะไรเหี้ยมันใช่ดาวไหมวะ
ไม่รู้ครับกูเห็นเป็นเหมือนดาวไม่ก็หยดน้ำอะไรทุกอย่าง
หยดน้ำสีทองกับ VTuber สุดน่ารักมันชื่ออะไรเนียทัชชา
ลอง search ชื่อใน YouTube ดิเผื่อจะแบบชื่อดัง เฮ้ยแต่กูว่ามันดูธรรมดาไปกูว่าทางขวามันน่าเจียวเยอะ
น่าเกี่ยวกว่าจิวแล้วเว้ย
บอกแล้ว ไอ้เหี้ยเวอร์จิวใครมันจะวาดเยอะวะ
อ่ะ The Storm Happy
ใครมันจะวาดตัวพันนี้เยอะวะ
เออก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
กูบอกแล้วนะมันไม่น่ากูเลย
โอ้โหมาเวลขอ
มาเวลโอ้โหมาเวลสิวะเนี่ยกี่ร้อยตัวเลยเชียว
เดี๋ยวเวิร์ด เปิดจิวปะทะทั้งมาเวลไอ้เหี้ย
อยู่นี่กี่แสน
แสน
สักแสนห้า
เยอะนะเยอะ
แดนฟรีน่าจะสื่อในพิโกโล ไอพิโกโลพ่อโกหักอะมึงว่าถ้าพิโกโลชนะเป็นไงวะกูโคตรซ้ายเดียวจะเสียพิโกโล มันไม่ใช่คนด้วยซ้ำอ่ะอ่าลองอะ ไอ้ควายกูบอกแล้วไอ้ ทูมไรเดอร์ที่ลาล่าคอฟไง ไอ้ลาล่าคอฟมันหุ่นดีนะเว้ย
โอ้โห
ซุปเปอร์มาริโอดิวะไอ้น้อง
ดูกันเดี๋ยวมึงจำได้ปะเท่าไหร่วะโปเกมอนเจ็ดแสนเก้า
น้อยกว่าเกนชินอันดับสาม ตายไปที่ใครมันจะเรียกไอ้เหี้ยเนซี่วะ ว่าอะไรเนี่ยอันไอ้คาเมกาคิว เฟิร์สกดดัน กดดัน
กูก็กดดัน
กูไม่จะเล่นกูไม่อยากกูไม่อยากแพ้อะ
กูก็กดดันเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ย วันเนซี่มันจะชนะไอ้นี่ได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ย มึงใช้กลิ่นมึง
เนซี่อ่ะ
มึงแบบมองด้วยสายตาเข้าใจไหมมึงมองด้วยสายตามึงคิดว่าใครอ่ะ
ก็คุณ เอาดิ
เอาใคร
ไม่รู้ กูไม่รู้อะอะ
เอาไว้
ทักษะ ขวา
เอาขวาเลยไอ้เหี้ย
ขวา แม่มึงตาย แค่เนซี่ไอ้สัตว์ เนซี่